AMG Deal Day งานที่ท้าชนทุกข้อเสนอ จองและรับรถเร็วทันใจ ทันเที่ยวไม่เสียเวลา สต็อกพร้อม ของแถมพร้อม ราคาและดีลที่พิเศษที่สุดรอคุณอยู่ที่นี่ AMG พร้อมให้คุณลูกค้าได้เปิดประสบการณ์การทดลองขับ Alphard และ Mustang Mach-E หากคุณยังไม่ได้คุยกับเรา อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ให้เราเป็นที่สุดท้าย และเป็นคนดูแลคุณพร้อมข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ที่ AMG